หญิงวริษาสาดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
อืมอ่าหนูจะมาส่งการบ้านนะคะ
ค่ะ
อ่านเริ่มอ่านค่ะ
ค่ะ ขอเอาเขา
ขอเอา รอ
ยอเอาเยา
อ่า แล้วก็
ทอ
ทอ
ทอเอาเทา
อ่า บอ
บอเอาเบา
อ่า สอ
สอเอาเสา
แล้วก็ หอ
หอเอาเหา
อืม แล้วก็กอ
กอเอาเกา
แล้วก็ฉอ
สอเอาเสา
แล้วก็ ซอโซ่ ซอเอา
ซอซอเอาเสา
เอาเซาอืม แล้วก็อ
ซอเอา
อ อ
อ
อเอา
อเอา
อเอาเอา
อเอาเอา
อืมแล้วก็ถอ
ถอเอาเถา
เอาเถา แล้วก็ผอ
ผอเอาเผา
อืม แล้วก็พอ
พอเอาเบา
เออ แล้วก็มอ
มอเอาเมา
งอ
นอเอาเนา
เออ แล้วก็ชี้ตัวนี้ ดอ
ดอเอาเดา
แล้วก็ตอ
ตอเอาเตา
แล้วก็ปอ
บอเอาเปา
อ่า แล้วก็ผอ
ผอเอาเผา
พอพานพอเอาเผา
พอเอาเผา
อ่า แล้วก็ฮอ
หอเอาเหา
ฮอเอาเฮา
ฮอเอาเฮา
อ่า โอเค มาช่องนี้ สออีส
สีออีสี
ทอเอา
ทอเอาเทา
อ่า อ่านว่าสีเทา
สีเทา
อ่า แล้วก็ดอเอา
ดอเอาเดา
อ่า แล้วก็จอไอ
จอไอใจ
ไอใจ อืม อ่านว่า เดาใจ
เอ ย
เดาใจ
เดาใจ
อ่า แล้วก็ตอเอา
ตอเอาเตา
ฟอไอ
ฟอไอไฟ
เออ อ่านว่า เตาไฟ
อ่านว่าเตาไฟ
อืม พออูภู
พอโอภู
ขอเอาเขา
ขอเอาเขา
อ่านว่า
อ่านว่าเขา
ภูเขา
ปูเขา
อ่า อันนี้รอเอา
ยอเอาเยา
มออา
มอเอาเมา
มออามา
มออามา
อ่านว่าเรามา
นออามา
ดออูดู
ดออูดู
อเอาเอา
อเอาเอา
อ่านว่าดูเอา
อ่านว่าดูเอา
อ่า มออีมี
มออีมี
ถอเอาเถา
ถอเอาเถา
อ่านว่าอะไรมีเถา
อ่านว่าไว้มีเถา
อ่านว่ามีเถา
อ่านว่ามีเถา
อ่า อันนี้สอ
สอเอาเสา
สอเอาเสา อืม ตอโอ
ตอโอโต
อ่านว่า เสาโต
อ่านว่าเสาโต
ค่ะ ส่งการบ้านนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ